สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเปิดวาร์ป IG 6 หนุ่มผู้เข้าร่วมแข่งขันรายการเรียลิตี้สุดฮอตของ Netflix Single’ Inferno กันค่ะ IG ชาฮยอนซึง IG คิมฮยอนจุง IG ชเวชีฮุน IG มุนเซฮุน IG โจจินแทค ig คิมจุนซิก นั่นก็คือ IG ของ 6 หนุ่มจากรายการ Reality Singles Inferno โดยแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองที่แตกต่างกัน และล้วนแล้วแต่มีความสามารถทุกๆคนเลยค่ะ ฝากท่านผู้ชมติดตาม IG และผลงานของพวกเขาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ